ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้นะครับได้มีโอกาสมาถ่ายทำนะครับ เกี่ยวกับ เรื่องผักพวกผัก สวนครัวนะครับอันนี้ก็ มาพบกับคุณประยูนนะครับ สวัสดีครับคุณประยูนครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ก็ได้มาพบกันอีกครั้งนะครับอันนี้ ปลูกอะไรครับเนี่ย
ปลูกอันนี้เป็น อะไรนะบวบครับ
บวบ
บวบอันนี้เป็น
อ๋อ เอา
ฟักทองครับ
อันนี้ไม้
เอาฟักแฟงตรงนี้
เนี่ยไว้ทำไมครับเนี่ย
ไว้ ทำ เขาเรียกอะไรตระนึ่งนะ
ฮะ
<laughs> ที่ให้มันขึ้นนะครับภาษาไทย
อ๋อให้ คือให้เป็นหลักให้มันเป็นห
ใช่ใช่ครับ
ลักให้ ต้นนี้มันเป็นหลักขึ้นอ๋อครับครับครับ
มันขึ้นครับให้มันขึ้น แต่ตอนนี้ยังไม่ได้ ปักครับ
อ๋อนี่
ทางนี้ก็จะเป็นมะยมที่เราตัดวันนั้นนะครับผมก็ขึ้นบ้างแล้วนะครับ
อ๋อมายม อ๋อมายม
ไม่ใช่
ไม่ อะไร
ชะอม
ชะอมแหม อันนี้มุกใหญ่เลยนะเนี่ยแหม
ชะอมครับ
มายมหรือชะอม
ชะอมครับ
อ๋อเรียกชะอมแหม
ตัวทีนี่สวยมากเลย
โอ้ประยูนมีมุกเยอะนะครับเนี่ย
เก็บ <laughs> นี่ครับนี่
ขำ ครับครับครับ นี่นะครับ อันนี้เป็นผักสวนครัวได้นะครับเพราะเนี่ยกำลังขึ้นเลย
ครับ ผักริมรั้วหน้าบ้านครับ
เนี่ย เล็มออกมานะครับ
นู่นครับยาวไปถึงนู่นครับ
อ๋อทางโน้นด้วย
อันนี้ก็ตัด
เอ้ยน่าจะ ได้โอกาสเล็มนะครับ ในส่วนของฝั่งนี้นะครับ มีการปลูกอะไรบ้างครับเนี่ย
ฝั่งนี้ปลูกมันเทศญี่ปุ่นนะครับ
อ๋อ
เนี่ยทางนี้ก็จะเป็น ผักชูรสเม็กซิโก คะน้าเม็กซิโกและเม็กซิกันต้นชูรสนะครับ
เขาเรียก
มันมีหลายชื่อนะครับ
คะน้าเม็กซิโกเม็กซิกัน
ไม่แน่ใจแต่ว่าที่คนไทยเรียกกันก็คือต้นชูรสนะ
ต้นชูรส
ครับ
แล้วเขาปลูกเขาทานอะไรได้บ้างเพียง
เอาไปผัดไปลวกจิ้มน้ำพริกครับ
อ๋อเพิ่งทราบนะเนี่ย
นี่สวยครับสวย เพราะว่าเพิ่งปลูกเอง <laughs> โดนแรงครับยังไม่ได้รดน้ำ
ทานใบใช่ไหมเนี่ย
ครับทานใบทานลำมันด้วย
ไว้ยอดมัน อ๋ออ๋อ
ทานยอดทานก้านมัน รสชาติมันจะเหมือนคะน้าครับผม เวลาเอาไปผัดมันจะกรึบกรับกรึบกรับ
อืม
เขาก็เลยเรียกคะน้า
อ๋อ
อะไรไม่รู้เม็กซิกันหรือเม็กซิโกอะไรนี่
สิกัน อ๋อ
อย่าวางเหยียบนะครับ
โอ้โห <laughs> ดู
<laughs> เป็นไอ
คืออะไร คืออะไรครับเนี่ย
เขาเรียกอะไรนะถั่วฝักยาว
ฟักยาวอ๋อปลูกนี่นะอ๋อ
ครับนี่ขึ้นแล้วครับนี่
อ๋อ
ยังไม่ได้รดน้ำเลย
อืมอืม
อ๋อ ขึ้นมาแล้วครับตอนนี้
อ๋อนี่คุณประยูนได้ไถเป็นร่องแล้วเนี่ย
ครับ
อ๋อกำลังขึ้นแล้วเนี่ย
ยกร่องตอนที่ว่าตอนนั้นครับ แล้วตอนนี้ก็แล้งเลยครับ
อ๋อ อ้าวมาดูทางนี้ครับ
นี่ครับมาดูต้นมันญี่ปุ่นสีส้มนะครับ
มันญี่ปุ่น
มันญี่ปุ่นสีส้มอายุ ประมาณ4 วันได้อยู่
ปลูกได้4 วันแล้ว
<laughs> ได้อยู่ครับนี่
มันเทศ
มันเทศ
อ๋อ
พื้นที่ในการปลูกก็อยู่ที่ประมาณ น่าจะ1งานแต่ว่าถ้านับเป็นร่องก็น่าจะอยู่ที่10ร่องครับ10ร่องได้อยู่2 4 6 8 10ครับผม
แรงนี้ได้กินไหมเนี่ย
<laughs> ได้ครับได้เดี๋ยวจะให้มาอัปเดตเรื่อยๆนะครับ
ไม่ จะรดต้นน้ำไหมเนี่ยเรื่อง
จะรดครับรดนี้อันนี้ก็ร่องรอยการรดน้ำอยู่เพราะว่ายังตอนแรกจะเอาสปริงเกอร์มา
รดน้ำ
สวนหมากเมื่อกี้เห็นสปริงเกอร์แล้วจะเอามาอยู่ครับ
ฝั่งนี้ที่เหลือทำไมไม่ปลูกให้หมด
อันนี้จะเก็บไว้ปลูกฟักทองสีแดงครับ
อ๋อ
<laughs> ปลูกฟักทองสีแดงที่ว่าลูกมันเป็นสีแดงนะ
ฟักทองสีแดง
ครับฟักทองเป็นสีแดงสีส้มเลยนะ
แล้วเมื่อไรจะปลูก
ก็กำลังเพาะพันธุ์อยู่ที่บ้าน
อ๋อเอาเหรออ๋อเอาดูครับเนี่ยเขาเรียก มันอะไรมันเทศอะไรนะ
มันเทศญี่ปุ่นสีส้ม
เทศญี่ปุ่นนะครับนี่ครับดูท่านผู้ชมครับดูครับ ถึงจะเป็นอย่างนี้แต่ว่า
เคยปลูกที่ไร่แล้วครับครั้งหนึ่ง
ดิ นดีนะ เนี่ย
ไม่ได้กิน
ฮะทำไมอ่ะ
เคยปลูกที่ไร่แล้วไม่ได้กิน ไม่มีน้ำรด
อ๋อคิดว่าโดนวัวควายกินหมด
ไม่ครับมันไม่มีน้ำรดพอไม่มีน้ำรดเสร็จมันก็ เสียชีวิตตาย
โอเคครับก็ติดตามชมใน
ช่องยูนชาแนล
ช่องยูนชาแนลนะครับติดตามชม
จะได้กินไม่ได้กิน
ได้กินไม่ได้กินก็ติดตามกันต่อไปนะครับก็ขอแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ
ครับ